โยมต้องแยกว่า สัตว์กำลังยึดกาย
ครับ
สัตว์กำลังยึดกาย
ครับ
กายพังเนี่ย สัตว์ที่ยึดอยู่เนี่ยพังปุ๊บปล่อยปั๊บมาอาจจะไม่ก็ได้
ครับ
ใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่าสัตว์เนี่ยจะปล่อยความยึดถือเมื่อไหร่ นะอืม
สัตว์จะปล่อยความยึดถือจากกายเมื่อไหร่
จากกายเมื่อไหร่กายที่ดีกายป่วยสัตว์ก็ยังยึดกายเจ็บสัตว์ก็ยังยึดกายพิการสัตว์ก็ยังยึด
ครับ
พอ กายแตกอืมยึดจะปล่อยดีไม่ปล่อย
ครับ
ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนี่ยนะ
อ๋อ ก็ยังวนเวียนอยู่
อ่าก็ยังโอเอโอเออยู่ต้องระยะหนึ่งอ่ะ ก็คือชีวิต ช่วงนั้นก็คือชีวิตยังไม่แตกทำลาย
หมายถึงว่าต่อให้ร่างกาย กายสเพทาไปแล้ว
อืมเพราะมันไม่มี
ไม่หายใจแล้วไม่อะไรแล้ว
มันไม่ได้รู้จักกันไง
คนละ
กายจะเป็นอะไรมันก็ไม่รู้จักกับสัตว์
ครับ
แต่สัตว์ถ้าเห็นว่า สภาพเนี้ยมันตั้งอยู่ไม่ได้ละ
ครับ
วิญญาณมาปฏิทิตังก็ ไม่ไม่มีการทำงานใช้งานเคลื่อนไหวไม่ได้ละเพราะ
ครับ
อุปกรณ์มันพังหมดในนั้น
ครับ
มันก็คงจะต้องเบื่อไปเอง เพราะปุถุชนผู้ไม่เคยสดับก็จะเบื่อหน่ายได้บ้าง
ครับ
ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้
ครับ
แต่ความเบื่อของมันน่ะมันอาจจะไม่ใช่เวลาเดียวกันกับที่ที่กายพัง
ครับ
และคำว่ากายพัง ของของคนเราเนี่ยจะวัดจากอะไร
ครับ
ใช่ไหมมันก็วัดจาก ถ้าการแพทย์หัวใจสมองอะไร มันก็
ถึงสุดท้ายแล้วทุกอย่างหยุดแล้วอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ใช่ใช่มันก็เลยไม่แน่นอนไง
ครับ
ใช่ไหมอืมดังนั้น
ครับ
สัตว์ผู้ยึดติดอาจจะยังพอใจอยู่ช่วงเวลานั้นน่ะ คนทั้งหลายที่มองอาจจะบอกว่าจบแล้วตายแล้ว
ครับ
แต่สัตว์ยังไม่ปล่อย อ่า
อ๋อ ถึง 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 ถึงได้มีบางเคสที่ว่า เอ่อตายแล้ว
ใช่
แล้วยังฟังอยู่
ใช่ใช่แล้วเราบอกว่าเอ้ยตายแล้วแล้วทำไมยังฟังได้ก็ฟังไปเถอะ
ยังมีผลอยู่ ครับ
เพราะมันคืออยู่ในช่วงมรณกาเล
อ๋อ
ในการแห่งมรณะในการตาย
ครับ
ดังนั้นตายต้องตายตายสนิทว่าสัตว์เนี้ย
ครับ
ไม่เอาละ ไม่เอาอัตภาพนี้แล้ว รูปนี้แล้วไม่เอา เมื่อไม่เอาเนี่ยวัดจากอะไรวัดจากการที่วิญญาณไม่มาปฏิทิตังละ
ครับ
และไปพอใจ อารมณ์ใหม่ละ
ครับผม
และสร้างอัตภาพตรงนั้นไปละตรงนี้จบละทีเนี้ย
ครับ
อันเนี้ยจบจริง
แล้วอย่างในเคสที่สมมุติว่าอาอย่างเป็นผู้ได้สดับในธรรม คำของตถาคตหนึ่งนะครับ
อืม อืม
เรารู้ตัว
อืม
ในสภาวะนั้นเรารู้ตัวว่า โอเค มัน มัน มันที่สุดแล้ว
อืม
วิญญาณนั้นจะไปปฏิทิตังพร้อมกับตรงนั้นเลยไหมครับ หมายถึงว่าหลังจากกายสเพทาไปเลยอะครับ
อยู่คนนั้นใช่ไหมอยู่ที่คนนั้นนะปล่อยไหม
ครับอยู่ที่คนนั้นปล่อยไหม หมายถึงว่าใน
อยู่ที่คนนั้นปล่อยไหมวางความพอใจได้ไหม
ในกรณี ครับที่เป็นผู้ผู้โดยสาร
เหมือนเหมือนเหมือนกับว่าเวลากายกายยนจะพังที่ในพระสูตรอุบาสกผู้มีปัญญาปลอบโยนอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนัก
ครับ ครับ ครับ
ขนาดจะตายอยู่แล้วนะ ยังเป็นห่วงพ่อแม่อยู่ไหมอ่า
อืม
ห่วงอยู่อ่าใช่ไหม เนี่ยยังห่วงบุตรภรรยาไหมห่วงอ่าใช่ไหม มันก็ห่วงร่างกายห่วงทรัพย์สินยศศักดิ์วัตถุข้าวของต่างๆนี่ไงความยึดนะ
ครับ
มันไม่ได้หมดไปพร้อมกับตรงนี้ไงใช่ไหมแต่นั้นป่วยจะตายแล้วเอ๊ะมันน่าจะจางคลายจางคลายจืดไปมันยังพอใจอยู่เลยอย่างเงี้ยเออ
อืมพยายามจะไขว่คว้าอยู่ครับ
ตรงนี้มันมันก็มองมาถึงตัว
ครับ
ของร่างกายคนนั้นเอง มันก็ไม่ได้หมดไปพร้อมกันทีเดียวเป๊ะ
ครับ
ดังนั้นมันจึงมีมันมี แกป
ช่องว่าง
ช่องว่างนิดนึงสำหรับ ชีวิตแตกทำลาย